ทะลุมิติโลกวิญญาณ ตอน พิพิธภัณฑ์หลอนร่างกายมนุษย์ เรื่องนี้ส่งเข้ามาจากคุณพรครับ คุณพรเล่าว่าเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเราทำงานอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ร่างกายมนุษย์ Museum of Human Body ของมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่ง ห้องจัดแสดงร่างกายจะอยู่ชั้น 9 โดยที่ทั้งชั้น จะมีแค่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นที่เปิดใช้งาน ทั้งที่ชั้นนี้ก็มีห้องเรียนอยู่หลายห้อง แต่ไม่มีใครมาใช้เลย เรียกว่าแทบจะไม่มีคนขึ้นมาเลย นอกเสียจากมีลูกค้าที่มาดูพิพิธภัณฑ์ ส่วนแม่บ้านก็จะขึ้นมาเฉพาะตอนเช้าเท่านั้น หรือว่านานๆที แม่บ้านก็จะขึ้นมานั่งคุยเล่นด้วย บริษัทที่เราทำงานนี้เป็นตัวแทนมาจัดการเรื่องขายตั๋วเข้าชม แล้วก็ดูแลพิพิธภัณฑ์ พนักงานมีแค่3 คน เราเป็นพนักงานประจำ และมีน้องพาร์ทไทม์อีก2 คน วันแรกที่ไปทำงาน เราตกใจมากกับร่างกายของอาจารย์ใหญ่ซึ่งน่ากลัวมากๆเรามีหน้าที่ทำทุกอย่าง ทั้งงานเอกสารรวมถึงทำความสะอาดชิ้นส่วนร่างกายของอาจารย์ใหญ่ทั้งหลาย และห้องจัดแสดงให้อยู่ในสภาพเรียบร้อย จริงๆแล้วเราเป็นคนที่ไม่ค่อยจะกลัวผีเท่าไหร่นะ เลยพอทำใจได้บ้าง ช่วงเดือนแรกนี่ไม่มีอะไร ไม่น่ากลัวเพราะว่าน้องๆมาทำงานทุกวัน แต่พอเข้าเดือนที่2น้องๆจะมากันได้แค่วันเสาร์อาทิตย์ เพราะว่าโรงเรียนเปิดเทอม ดังนั้นวันจันทร์ถึงวันศุกร์เราก็เลยต้องอยู่คนเดียวแต่เช้าถึง6 โมงเย็น นึกดูสิคะว่า บรรยากาศมันจะวังเวงขนาดไหน แล้วเรื่องขนหัวลุก ก็เริ่มเกิดขึ้นตอนเดือนที่2นี่แหละค่ะ วันหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าเสาร์หรือว่าอาทิตย์ เรานั่งที่โต๊ะขายตั๋วกันอยู่3 คน โต๊ะขายตั๋วจะอยู่หน้าลิฟต์เลยค่ะ แล้วอยู่ๆก็มีเสียงคนบีบขวดน้ำพลาสติกแบบติดๆกัน 4-5 ที น้องที่ทำงานก็เลยถามว่า พี่ได้ยินไหม เราสามคนมองหน้ากัน และพูดพร้อมกันว่าได้ยิน คนหนึ่งก็เลยลุกไปดูตรงที่เราวางกองขวดเปล่าเอาไว้ ซึ่งตรงนั้นไม่มีใครอยู่เลย และก็ไม่มีขวดใบไหนถูกบีบสักขวด น้องคนนั้นก็รีบวิ่งกลับมานั่งข้างๆแล้วบอกว่า สงสัยพวกเราจะหูฝาดไปเองนะพี่ เราก็เอออไป ทั้งๆที่เราก็ได้ยินแบบชัดมากๆไม่ได้คิดไปเองแน่นอน แล้วหลังจากนั้นก็มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นเรื่อยๆอย่างเช่น ประตูห้องจัดแสดงมักจะเปิด และปิดเองตลอด หรือว่าบางครั้งจะชอบได้ยินเสียงเหมือนมีคนกดเปิดปิดสวิตช์ไฟ แม้จะพากันเดินหาต้นตอของเสียง แต่ก็ไม่เคยหาเจอ หรือแม้กระทั่งลิฟต์ปริศนา ที่ชอบขึ้นมาบนชั้นที่ 9แล้วก็เหมือนกับว่ามีคนกดขึ้นมา แต่ในลิฟต์กลับไม่มีใครอยู่ พวกเราก็คิดในแง่วิทยาศาสตร์กันไปให้ตัวเองไม่กลัว แล้ววันหนึ่ง เรากับน้องอีกคนหนึ่ง ได้เข้าไปทำความสะอาดที่ห้องจัดแสดง ระหว่างที่กวาดพื้นอยู่ เรารู้สึกว่าร่างของอาจารย์ใหญ่มันดูแปลกๆไม่เหมือนเดิม เลยให้น้องไปเอารูปถ่ายที่เราถ่ายเอาไว้ก่อนเปิดรอบจัดแสดงมาเช็คดู ว่าร่างและก็ชิ้นส่วนอยู่ครบไหม เผื่อว่าลูกค้าแอบหยิบหรือว่าขยับเล่นจนเสียหาย พอน้องเอารูปมาเทียบดู ก็ปรากฏว่าร่างของอาจารย์ใหญ่สองท่าน หมุนกลับหลัง ที่แรกเราคิดว่าอาจจะมีลูกค้าแอบมายืนดูและหมุนเล่น เราก็เลยเรียกน้องให้มาช่วยหมุนกลับเข้าคืนที่เดิม ซึ่งตอนที่หมุนกลับมันหมุนยากมาก ทั้งหนักทั้งฝืด และจะพลอยล้มให้ได้ ต้องให้น้องช่วยกันจับร่างเอาไว้ แล้วเราก็หมุนกันทีละนิดทีละนิด สงสัยมากเลยว่าทำไม ร่างถึงหมุนกลับหลังได้ขนาดนั้น ถ้าลูกค้าแอบจะหมุนเล่น ก็ไม่น่าจะหมุนได้ถึงขนาดนี้ และอีกอย่างหนึ่ง เราเดินตรวจดูทุกครั้งก่อนที่จะเปิดบริการทุกวัน และครั้งนั้นคือครั้งแรกที่เริ่มกลัวมากๆเลยค่ะ แล้วต่อมาไม่นาน น้องคนหนึ่งก็ได้เจอแบบยืนให้เห็นเห็นเลย คือน้องคนนี้เกิดง่วงนอน แล้วก็เลยบอกให้น้องแอบไปงีบในออฟฟิศ เพราะว่าจะได้ไปดูน่าเกลียดถ้ามีลูกค้ามาเห็น น้องเข้าไปนอนได้ประมาณ10 นาที เราก็ได้ยินเสียงร้องกรี๊ดดังมากๆแล้วน้องก็วิ่งออกมา เราก็ถามว่าเป็นอะไรร้องทำไม น้องก็เงียบไม่ตอบอะไร บอกแค่ว่า เดี๋ยวหนูมานะ ลงไปทำธุระข้างล่างแป๊บหนึ่ง แล้วก็รีบเดินลงไปเลย ผ่านไปเกือบ2 ชั่วโมง น้องก็กลับขึ้นมา ด้วยความที่เราคาใจก็เลยถาม ว่าเมื่อกี้น้องเห็นอะไรเป็นอะไร ไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ น้องบอกว่า หนูไม่อยากจะเล่าอ่ะพี่เดี๋ยวพี่จะกลัว แต่เราไม่ยอม คะยั้นคะยอจนน้องเล่าให้ฟัง น้องเล่าว่า ตอนเข้าไปในห้องจะนอน หนูเอาเก้าอี้มาต่อกันแล้วก็นอน ตอนกำลังเคลิ้มๆจะหลับ พลิกเปลี่ยนท่าหันหน้าไปทางใต้โต๊ะทำงาน หนูเห็นขาของอาจารย์ใหญ่ ยืนอยู่อีกฟากหนึ่งของโต๊ะ หนูตกใจมากเลยร้องกรีดแล้วก็รีบวิ่งออกมา ไม่กล้าหันไปมองด้านบนโต๊ะ เพราะว่าหนูกลัวว่าจะเห็นหน้าเขา เราได้ฟังนี่ขนลุกซู่เลยค่ะ ยังไม่หมดนะคะ มีอยู่ครั้งหนึ่งป้าแม่บ้านที่ชอบมานั่งคุยด้วย พอแกได้ฟังเรื่องที่น้องเจอ แกเล่าให้ฟังบ้างว่า แต่ก่อนก็มีแม่บ้านก็ไปทำความสะอาดนะ แต่เขาเจอหลอกกันทั่วเลยกลัว ไม่มีใครกล้าเข้าไปทำความสะอาดเลย จะไปทีหนึ่งก็ต้องเข้าไปกันหลายๆคน ป้าเองก็เคยเจอไม่นานมานี้เอง ประมาณ7 โมงเช้า ป้าขึ้นมากวาดพื้นหน้าลิฟต์ ก็เห็นมีคนเดินผ่านทางเดินเข้าไปในห้องจัดแสดง ป้าก็นึกว่าหนูมาทำงานกันแล้ว ก็เลยเดินตามไปจะคุยด้วย แต่กลับไม่มีใครเลย แถมห้องจัดแสดงยังปิดล็อกอยู่เลย เหมือนว่าเขาเดินทะลุเข้าไปยังไงอย่างนั้น ป้านี่วิ่งกลับเข้าลิฟต์แทบไม่ทัน สุดท้ายเราก็ทำงานจนครบ1 ปี เพราะว่าบริษัทที่เราทำด้วยเขาหมดสัญญากับทางพิพิธภัณฑ์ ใครอยากจะไปเที่ยวชม ลองแวะไปดูได้นะคะ แต่อย่าลืมว่า พอเข้าไปแล้วตั้งจิตอธิษฐานว่า เราแค่ขอมาชม มิได้ต้องการที่จะลบหลู่แต่ประการใด ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผู้เล่า และท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ที่ผมจะนำเรื่องราวสยองขวัญมาเล่าให้ท่านได้รับฟัง สำหรับค่ำของคืนนี้ขอให้ทุกท่าน นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ